สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทย 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก สระอา กออากา ขออาขา งออางา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา หออาหา ปออาปา มออามา ผออาผา ฝออาฝา ยออายา รออารา ลออาลา ฮออาฮา สระโอ กอโอโก ขอโอโข คอโอโค งอโอโง จอโอโจ ฉอโอโฉ ชอโอโช ซอโอโซ ดอโอโด ตอโอโต ถอโอโถ ทอโอโท นอโอโน บอโอโบ ปอโอโป ผอโอโผ ฝอโอโฝ พอโอโพ ฟอโอโฟ มอโอโม ยอโอโย รอโอโร ลอโอโล วอโอโว สอโอโส หอโอโห อโอโอ ฮอโอโฮ 20 ม้วน จำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี ค่านิยม 12 ประการ ค่านิยม 12 ประการ 1. รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3. กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ 4. มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5. รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6. ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7. เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8. รักษาวินัยกฎหมายไทย 9. ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10. ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11. ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12 ไซร้คิดอะไรให้ส่วนรวม 12 ปีนักษัตร ปีชวด หนู ปีฉลู วัว ปีขาล เสือ ปีเถาะ กระต่าย มะโรง งูใหญ่ มะเส็ง งูเล็ก ปีมะเมีย ม้า ปีมะแม แพะ ปีวอก ลิง ปีระกา ไก่ ปีจอ สุนัข ปีกุล หมู